สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะชวนทุกคนนะคะมาอัปเดตผักบุ้งนะคะ ซึ่งต่ายได้ปลูกไว้ในภาชนะหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ก็ ครั้งนี้นะคะต่ายจะปลูกเพื่อเก็บไว้กินต้นอ่อนนะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ถึงระยะที่ต้องตัดแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะตัดตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีเวลานะคะนี่ค่ะ ต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ เราก็ตัดแบบนี้ค่ะเอากรรไกรมาตัดนะคะ แล้วก็เอาไปผัดกินนะ อร่อยมากเนี่ยค่ะ เพาะง่ายค่ะ ปลูกในถุงดำก็ได้นะคะ ในกระถางเล็กๆนะคะ แม้แต่ในถาดหลุมนะคะ ก็สามารถเพาะได้นะ เราตัดออกไปกินเลย อันนี้ก็ เป็นตัวที่ต่ายปลูกในแกลลอนนมนะคะ ขนาด 5 ลิตรเนี่ยค่ะ แน่นมาก เนี่ยค่ะตัดออกไปกินได้เลยนะคะ คือต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ย ถ้าเราตัดเขาเนี่ยแล้วเราก็ยกทั้งแผงดินไปเลยนะคะ พอเราตัดไปกินใช่ไหมคะ พอเราตัดไปกินปุ๊บ เราขุดเอาทั้งแผงดินเนี่ย แล้วก็เอาไปวางบนดินนะคะ เตรียมดินปลูกไว้นะคะ บนดินบนแปลงก็ได้นะคะ เขาก็โตมาอีกได้นะ ต้นอ่อนผักบุ้งแต่เคยตัดแล้วนะคะ นี่ อันนี้อาจจะโน้มเอียงนะคะ ตามแรงสายฉีดน้ำของต่ายนะคะ นี่ค่ะ นี่ในถังน้ำอะไรนะคะ แต่ก็เสียดายค่ะ ไม่อยากทิ้งนะคะ เราก็ตัดเอามาเพาะเมล็ด เอามาปลูกผักค่ะ วันนี้พามาดูต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ กำลังแบบอ่อนๆนะคะ เอาไปผัด นี่เอาไปผัดน้ำมันหอย หรือว่าจะไปผัดใส่หมูกรอบก็ได้ค่ะ กำลังแน่นเลยค่ะ ดูสิคะ กำลังแน่นเลย น่ากินมากนะคะ แล้วก็ใครที่ปลูกต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ จนได้กินแล้วเนี่ย สามารถที่จะขุดดินอย่างที่ต่ายบอกนะคะ สามารถขุดดินจากกล่องนมเนี่ย สมมุติว่า เพื่อนๆตัดตัวนี้นะคะ ใช้กรรไกรตัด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 ปุ๊บเราก็ขุดทั้งแผงดินเลยนะคะ ขุดทั้งแผงเลย แล้วก็นำดินทั้งแผงตัวเนี้ยไปวางบนดินอีกทีนึง ไปวางบนแปลงปลูกหรือว่าไปวางในล้อยางหรือพื้นที่ที่เพื่อนๆเตรียมปลูกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เขาจะงอกมาใหม่ได้นะคะ งอกมาใหม่ได้เช่นเดียวกัน ลองดูนะคะเพื่อนๆ กำลังน่ากินเลยค่ะ วันนี้เมนูที่ได้เนี่ยต่ายจะไปตัดแล้วค่ะ เตรียมแล้วนะคะ ก็มาถ่ายให้กับเพื่อนๆดูก่อนนะคะ ว่าการเพาะต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยไม่ยากเลยนะคะต่ายเพาะได้เพื่อนๆเองก็เพาะได้เช่นเดียวกัน เนี่ยค่ะ เราเตรียมดินให้ละเอียดละเอียดหน่อยนะ แล้วก็ โรยเมล็ดผักบุ้งนะคะ ให้ถี่ๆนิดนึงนะ พอผ่านไปประมาณ 7-8 วันค่ะ เก็บได้เลย ผ่านไปประมาณ 7-8 วันเก็บกินได้เลยนะคะ ถ้าใครมีกระสอบนะคะ บางๆ หรือว่าเป็นตะกร้าก็ได้นะคะ ตอนที่เราเพาะเมล็ดเนาะ ตอนที่เราเพาะเมล็ดลงในถาด หรือว่าลงในกระบะปลูกแบบเนี้ย พอเราเพาะเมล็ดแล้วเอาดินกลบบางๆแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราหากระสอบหรือไม่ก็ตะกร้านะคะ มาคลุมอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่ออำพรางแสงหน่อยเนาะ หลังจากนั้นนะ พอเราคลุมได้ประมาณ 2-3 วัน เราก็เอา ตัวตะกร้าหรือกระสอบปุ๋ยนั้นออกนะคะ พอครบประมาณ 7-8 วันค่ะ นี่ค่ะ เก็บกินได้เลย ตัวนี้นะคะ มีอายุ 8 วันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ผักต้นอ่อนผักบุ้งกำลังเขียวๆนะคะ มาอัปเดตให้ดูค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ